เคยร่วมมือทำอย่างเงี้ยกับธนาคาร
เอ้ยมาพ่อเปิดกล้องแล้วลูกฮัลโหล
เก่งๆจำนวน6-7 พันคนเข้ามา
ฮัลโหลนะ
ได้มาอยู่ด้วยกัน35 คนครับมาอยู่กับเรา 8 เดือน
วิดีโอพ่อถ่ายได้เป็นชั่วโมง
นะฮะหลักสูตรใหญ่เนี่ยเขา26 เดือนแต่ทางธนาคารธกสเนี่ยเขาอยู่ได้แค่8 เดือนเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีกำลังคนไม่มากพอที่จะสละให้คนเนี่ย30 คนนะฮะแล้วก็เป็นมือเก่งๆเขาเนี่ย รุ่นอายุประมาณ30ต้นๆนะมาทำมาอยู่กับเรายาวๆเนี่ยเขาก็เสียงานเหมือนกันครับก็ได้8 เดือนก็ได้ผลดีนะครับครับครับ บัณฑิตอย่างน้อยต้องปริญญาโทนะที่จะเข้าโครงการนี้ถูกไหมครับอย่างน้อยต้องปริญญาโท ใจวันนี้ เขาจบปริญญาโทแล้วเนี่ยเขาอยากเข้าโครงการนี้ก็
เย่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 
ครับมาสมัครเลยนะครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยมานอนแล้ว เย่เย่เย่
IGP ครับมีคำว่าไทยด้วยนะครับ IGP ไทย IGP ไทย .org ครับ .org
ว้ายอย่ามาลองทำไมเลย
รายละเอียดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ 02 252
เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
8ก็ได้ครับ2
ไปไหนแล้วจ้าอีจ้าอีกล้องกันลูกจ้าอีจ้าอีเลยจ้าอีกล้องเลย
286
ไปไหนไปไหน
ถ้าเกิดข้างในจะขึ้นบนจอได้ทันจะให้ขึ้นบนจอหน่อยครับพอ
เออน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เข้ามา
เอ้ยเอ้ยพูดหน่อยสิลูก bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อยรี bye bye กล้องหน่อยรีอตินุชเหรอ เด็กหญิงอตินุชอี bye bye ขี่คอแม่เลยขี่คอแม่เลย ยื ขี่คอแม่อ้าว อ้าว
3
โอ้ย วิดีโอพ่อเหลืออีก3 ชั่วโมงครึ่ง แม่ทำอะไรนั่น แม่ทำอะไร
คนที่เรียนเก่ง กับคนที่
เงยหน้าหน่อยเลยเงยหน้าหน่อยเลยแม่เงยขึ้นหน่อย เด็ก
ยากได้
คอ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 แม่ยกขึ้นแม่ยกขึ้นแม่ยกขึ้น แม่ยกขึ้น ไหนเด็กเป็นไงเด็กสนุกมากเลย เย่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 
อยู่ใน
กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่13 ธันวาคม น้องเอื้อย1 ปี 9 เดือน เกือบจะ10 เดือนแล้วอีก2 วัน เย่เย่ เย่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  ดื้อดื้อ ตึ้งตึ้งตึ้ง น้องเอ๋ยน่ารักมากเลย ดูนะพี่น้องดูนะพี่น้องน้องเอ๋ยกำลังสนุกมากเลย ตึ้ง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  จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน ว้าย
มาก รับรู้แล้วก็ รู้สึกได้ค่ะ รู้สึกว่าท่านทรงทำเพื่อเรา แล้วก็ภูมิใจที่จะ พูดถึงพระองค์ท่านให้กับเพื่อนๆเราที่เป็นชาวต่างชาติได้ฟังได้
ลงมาโอ้ยโอ้ยตกตกโอ้ยหัวถือขา
ทำ
เก็บเลยไหม